ดราม่าโหนกระแสวันนี้เมื่อทางคุณลูกหมี คุณลิลลี่ทวงหนี้คุณปูมัณฑนาผ่านทางรายการโหนกระแสนะครับผมใครได้ดูกันบ้างครับโหนกระแสวันนี้นะครับไม่คิดว่าดราม่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะลากยาวกันมาเป็นอาทิตย์เลยเรียกว่าเป็นมหากาพย์เจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นมหากาพย์นางแบบดารานะครับแล้วก็มีผู้เสียหายตัวละครลับเนี่ยนะฮะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับถึงกระทั่งทางคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยนะครับพิธีกรชื่อดังนะพิธีกรรายการโหนกระแสรายการทอล์กอันดับหนึ่งนะครับบอกว่าทางผู้เสียหาย ก็ส่งรายละเอียดมาทางหลังไมค์เยอะแยะมากมายเลยนะโอ้โหไม่รู้ว่านาง จะไปติดหนี้ไปกู้ยืมเงินหรือไปชักชวนใครลงทุนนี่อีกกี่รายอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าผู้เสียหายเจ้าหนี้เนี่ยแสดงตัวกันค่อนข้างเยอะนะเรียกว่าเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะเปิดหน้าแรกนะ มีไม่บ่อยนะครับมีไม่บ่อยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปกติแล้วเรื่องหนี้เนี่ยโอเคว่าทุกคนเนี่ยนะครับ เป็นหนี้กันทั้งนั้นแหละครับไม่เคยมีใครที่ไม่เคยเป็นหนี้แล้วก็มีทั้งสถานะเป็นเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเอ่อเรื่องการเป็นหนี้เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับแต่ทีนี้มันไม่ธรรมดาก็เพราะว่า มันดันเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการกันทั้งคู่ครับฝ่ายหนึ่งก็เป็นนางแบบใช่ไหมครับอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นดาราชื่อดังนะครับแล้วก็มีสามีที่เป็นทั้งดาราแล้วก็มีนามสกุลดังนะฮะอ่านั่นก็คือทางฝั่งคุณปูคุณหานนะฝั่งเจ้าหนี้ก็มีทั้งคุณลิลลี่นะครับแล้วก็มีทั้งคุณ ลูกหมีนะครับแล้วก็มีอีกหลายรายที่แสดงตัวออกมานะครับวันนี้เนี่ยในรายการโหนกระแสเนี่ยนะครับก็ เป็นสงครามตัวแทนนะเป็นเจ้าทุกข์เนี่ยมาเองแต่ฝั่งทนายเนี่ยที่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับอย่างฝั่งของอาจารย์เดชาก็ส่งทนายกุ้งมานะครับฝั่งอาจารย์ประมาณเนี่ยก็ส่งลูกสาวของตัวเองนะฮะเป็นทนายผู้หญิงนะครับ เข้ามานะฮะในในการเจรจากันผ่านทางรายการนะผมจะใช้ว่ามันไกล่เกลี่ยในรายการไหมผมก็ว่ามันยังไม่ได้ไกล่เกลี่ยอะไรกันนะจากที่นั่งฟังเนี่ยนะครับประมาณเกือบสองชั่วโมงเนี่ยนะครับโอ้โหทนายเจไม่ค่อยเผือกเรื่องนี้เลยนะฮะ จับใจความได้นะว่า หลักๆเนี่ยนะครับ เท้าความไปในวันที่เจรจาไกล่เกลี่ยกันที่สน.ทองหล่อนะ หลักใหญ่ใจความเนี่ยจับใจความได้ว่านะครับมีการเจรจาเรื่องยอดหนี้กันจริงแล้วก็ตกลงกันเหมือนว่าอาจจะยอมรับกันในยอด หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับ ยอด หนึ่งจุดสี่ ล้านหรือหนึ่งแสน อ่า หนึ่งล้านสี่แสนเนี่ยนะครับมาจากไหนก็คือทางคุณลูกหมีเนี่ยนะครับโอนไปให้ทางคุณปูมัณฑนาเนี่ยประมาณสี่ล้านนะครับแล้วก็ทางคุณปูมัณฑนาโอนกลับมาให้คุณลูกหมีนะครับประมาณสองล้านหกนะมันจะดิฟกันอยู่ประมาณล้านสี่นะอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ของทาง ลูกหนี้นะครับทางฝั่งคุณปูนะฮะพยายามต่อสู้ว่าไอ้หนี้ที่ มันจ่ายมาแล้วถือว่าจ่ายต้นนะไม่เกี่ยวอะไรกับดอกเบี้ยนะเออไม่เกี่ยวอะไรกับดอกเบี้ยนะแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมูลหนี้เนี่ย มันเผลอๆมันมาจากเรื่องของการลงทุนด้วยนะเพราะว่าฝ่ายของทางคุณปูมัณฑนาเป็นฝ่ายเสนอดอกเบี้ยมานะในการขอกู้นะ เสนอดอกเบี้ยจริงๆก็จะบอกว่าเป็นผลกำไรก็ได้นะเป็นผลกำไรตอบแทนนะจริงๆแล้ว ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยผมมองว่าส่วนที่เป็นกำไรก็ควรจะต้องได้รับเต็มแล้วก็แต่ละยอดเนี่ยที่หักมาแล้วมันก็จบไปในยอดในยอดนะครับแต่โอเคแหละนะฮะ ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันมีการแปลงหนี้กันมาเป็นสัญญากู้ครับแปลงหนี้มาจากเรื่องของการที่ยืมไปลงทุนใช่ไหมแล้วเสนอผลตอบแทนให้นะ อืมนะ เสนอผลตอบแทนเนี่ยมันจะเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดก็ได้นี่ครับมันไม่ได้มีกฎหมายห้ามว่าต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเออนะจะมาบอกว่าดอกเบี้ยผิดกฎหมายหรืออะไรเนี่ยผมผมก็ยังมองว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินนะเรื่องนี้ทางคุณลูกหมีเนี่ยนะครับก็มีสิทธิเรียกร้องในส่วนของดอกเบี้ยที่คุณปูมัณฑนานะครับเสนอมานะจริงๆจะต้องบอกว่าเป็นผลกำไรด้วยซ้ำนะเพราะว่าลงเป็นการ ยืมไปลงทุนนะแล้วแบ่งปันผลกำไรกลับมานะครับมันไม่ได้เป็นลักษณะของเงินกู้แต่ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้นะครับหรือว่าเป็นการลงทุนเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นหนี้ตามกฎหมายนะที่จะต้องใช้คืนนะซึ่ง ทางฝั่งคุณปูเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าเป็นหนี้นะผมก็ไม่รู้ ว่าไม่รู้ว่าติดขัดปัญหาตรงไหนนะเออเป็นหนี้ก็เป็นหนี้นะคนเราจะเป็นหนี้เงินกู้หรือเป็นหนี้ลงทุนนะหรือเป็นหนี้ค่าสินค้าการซื้อขายของนะเป็นหนี้มันก็คือเป็นหนี้อะครับเออนะมันจะอายไปทำไมนะในเมื่อคุณก็เป็นหนี้จริงนะ แล้วประการต่อมานะเออการที่เจ้าหนี้เขาออกมาแฉเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆแล้วมันเบามากเลยนะเรื่องนี้เนี่ยนะครับการที่เจ้าหนี้แฉว่าเป็นหนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ตราบใดที่มันไม่ได้ไปก้าวล่วงว่า ตั้งใจเจตนาโกงเป็นคนเลวอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามันยังอยู่ในขอบข่ายของกฎหมายที่สามารถที่จะโพสต์หรือว่าทวงผ่านสื่อได้นะโซเชียลนะผมไม่ได้แอนตี้กับการที่เจ้าหนี้จะออกมา โพสต์ทวงหนี้ผ่านโซเชียลนะครับถ้าเป็นหนี้ที่เป็นหนี้กู้ยืมกันระหว่างเพื่อนหรือเป็นหนี้ค่าสินค้าเนี่ยนะครับมันไม่อยู่ในขอบข่ายของพรบทวงหนี้นะครับดังนั้นแล้วไปดูเรื่องเดียวเลยคือเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือเปล่าถ้ามันไม่มีข้อความอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโอเคแหละมันทางตอนแรกๆเนี่ยทางคุณลูกหมีใช่ไหมครับใช้อักษรย่อแต่จริงๆแล้วถ้าลงลึกดีเทลของข้อกฎหมายเนี่ยครับลงอักษรย่อแต่ถ้าคนอื่นมาอ่านแล้วเข้าใจว่าเป็นทางคุณปูเป็นทางคุณหารเนี่ยนะครับในส่วนนี้เนี่ย ก็อาจจะเอาผิดได้อาจจะนะแต่ต้องไปดูข้อความอีกทีนึงซึ่งผมก็ดูข้อความแล้วมันก็ไม่น่าที่จะผิดอะไรนะครับแล้วอย่างผมเห็นด้วยกับทางคุณหนุ่มกรรชัยข้อหนึ่งนะการที่ลูกหนี้จะมาแจ้งความจับเจ้าหนี้หรือเอาเรื่องที่ ถูกสังคมประณามถูกสังคมกลด่าเนี่ยนะครับมาเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะยืดการชำระหนี้ออกไปหรือเป็นข้อต่อสู้เป็นข้อต่อรองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยมันไม่สง่างามนะมันไม่สง่างามซึ่งทางคุณปูก็เป็นคนมีชื่อเสียงทางคุณหารก็เป็นคนมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมนะแล้วรู้จักคนผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะสัจจะวาจาของคนเราเนี่ยนะครับมันสำคัญนะมันสำคัญนะครับจะเห็นได้ว่าสังคมไทยเนี่ยรับไม่ได้กับคนที่ไม่มีสัจจะวาจานะครับแล้วยิ่งเป็นลูกหนี้อีกเนี่ยคุณไม่ควรที่ต้องมีปากเสียงหรือมีอำนาจต่อรองกับทางเจ้าหนี้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นหนี้ก็ใช้เขานะส่วนว่าเป็นหนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนว่าจะเป็นข้อต่อสู้อะไรยังไงอันนั้นก็อยากจะไปว่ากันในชั้นศาลก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันในชั้นศาลแต่ว่ากันตามตรงนะ ว่ากันตามตรงเลยผมเนี่ยมีฐานะเป็นทนายนะผมก็ไม่ชอบที่จะต้องให้เจ้าหนี้เนี่ยไปดำเนินการฟ้องร้องทางลูกหนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเขาโอนให้คุณเนี่ยครับเจ้าหนี้เขาโอนให้คุณแป๊บเดียวเขาก็โอนนะครับแต่ทำไมเวลาคุณจะโอนคืนเจ้าหนี้ต้องให้เขาไปฟ้องเสียเวลา หลายเดือนนะเออนะมันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนนะมันสามเดือนถึงหกเดือนเป็นอย่างน้อยนะเวลาฟ้องศาลแล้วต้องไปบังคับคดีอีกครับมันเสียเวลานะเสียค่าทนายอีกทำไมต้องให้เจ้าหนี้เขาไปดำเนินการฟ้องร้องล่ะเออ ก็เข้าใจอ่ะว่ามันอาจจะหมุนเงินอะไรไม่ทันแต่ก็พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยดูสินะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะแล้วสิ่งที่เจ้าหนี้เขาไม่สบายใจก็คือคุณไปตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อเป็นตัวการให้เจ้าหนี้เขาไปคุยกับทางบริษัทตั้งมาทำไมตั้งมาทำไมแต่นี้จะตั้งมาให้เขาเข้ามาช่วยเจรจากับทางเจ้าหนี้ให้เจ้าหนี้เขาติดต่อไปทางเจ้าหนี้ก็เป็นความรู้สึกของเขาอะครับว่าเฮ้ย คุณก็เอาเงินฉันไปนะตอนคุณยืมคุณโทรมาเองได้นะครับแต่ทำไมตอนที่ฉันต้องการการชำระหนี้คืนต้องให้ฉันไปติดต่อทางใครก็ไม่รู้นะเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็บอกว่ามันไม่แฟร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยก็รับไม่ได้นะว่าส่วนว่าจะให้เจ้าหนี้ไปดำเนินการฟ้องอันนี้อะไรพวกนี้ก็เข้าใจครับว่าเป็นสิทธิทางกฎหมายนะที่จะสามารถทำได้แต่ว่าปกติแล้วเวลา เวลาเป็นเรื่องอย่างนี้นะผมมักจะตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าเวลาเจ้าหนี้ เวลาลูกหนี้บอกให้เจ้าหนี้เขาไปดำเนินการฟ้องใครฟ้องก่อนค่อยๆใช้เนี่ย เป็นเรื่องที่เวลาทนายเขาแนะนำนะครับแนะนำทางลูกความว่าถ้าใครฟ้องมาก่อนเนี่ยนะครับให้จ่ายคนนั้นนะครับเพราะว่าเริ่มที่จะหมุนเงินไม่ทันนะเนี่ยเผลอๆนะฮะตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะการที่เจ้าหนี้เขาตั้งข้อสังเกตว่าทางคุณปูอาจจะถังแตกอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้ถังแตกนี่มันเป็นการตั้งข้อสงสัยนะไม่ได้เป็นข้อความหมิ่นประมาทนะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเจ้าหนี้ทุกท่านนะครับผมได้เห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ